น้ำดื่มช้าง โตโยต้าถนนสีขาวถนนแห่งน้ำใจถนนแห่งความปลอดภัย โชคจากซองทองหรือเที่ยวกับกรีนนัทกรีนแจ็คพอต ไดกินอัจฉริยะด้านระบบปรับอากาศจากประเทศญี่ปุ่น
Music มาครับ
โอ้โห
โอ้โห
Loving you too much, so much, too much, so much.
ทางฝ่ายเสื้อผ้าเขาบอกว่าฉีกของเขาทุกอาทิตย์เลย หาอะไรมาให้ใส่ก็ฉีกหมด
เฮ้ยเดี๋ยวคุณว่านเมื่อกี้เขามาตีเหรอ คุณฟังมันรู้เรื่องเหรอ
เนี่ยไปที่เหรอ
ผมเห็นมันมาตีพอตีปั๊บเพื่อนก็เดินไป ผมก็ฟังรู้เรื่อง
มันเป็นคอสตูม
พยายามเข้าใจเขา
มันบ่นมาตั้งหลายอาทิตย์แล้วมันบอกว่าเนี่ยกี่หนละไอ้ตั๊กฉีกเสื้อทั่วอาทิตย์
เนี่ยเขาก็ซื้อเสื้อดีๆมาให้ใส่
งบประมาณหมดเป็นไง
โอ้โห
คุณบอยเป็นไงคุณบอยเป็นไง
แต่ฝั่งผม
น้องผมครับเมื่อก่อนอาจจะไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่แต่ปัจจุบันเรียนมาครับเรียนมา
เมื่อกี้นี้แข่งเต้นไปแล้วตอนนี้นะครับวันนี้ AF นี่มากันเยอะเลย
ครับ
วันนี้มีอาต้อยเศรษฐามาด้วย มาประกาศผลจริงๆครับเป็นบรรยากาศที่เราจะเซตตรงนี้กับโอโน่โชว์เลย
ครับผม
อาต้อยเศรษฐาจะมาตรงนี้แล้วเรามายืนเรียงกันอีกครั้งหนึ่งเราเชิญทุกคนเลยดีกว่า
เชิญ
เชิญทุกคนเลยดีกว่าครับ
น้องๆอาต้อยลืมอะไร
ถ้ากุ้งเชิญวันนี้คุณได้รับเป็น AF ด้วย
จริงปะเนี่ย
จริงจริง
สมมุติว่าเราเป็น
ผมจะบอกว่าที่ว่าผมเป็น AF เนี่ยผมไม่ดีใจ
เพราะว่า
แต่ผมดีใจมากกว่านั้น
เรื่องอะไร
ผมได้มายืนข้างกับเธอคนนี้ วาน
ขอถามน้องโบเลยนะครับ
ถามเลย
มีเบอร์บัญชีไหมฮะมีเบอร์บัญชีไหม
ทำไม
มีแล้วค่ะเราทำอะไรคะ
พี่อยากจะโอนความรักไปหาเธอโอนความรักไปหาเธอ โอนความรักไปหาเธอ
แต่ตอนนี้มีพอไปโอนเหรอครับ
ทำไมครับ
เห็นโดนโอนไปที่มาเลเซียหมดแล้ว
เรียงแถวกันเรียบร้อยนะครับก็อันนี้สมมติว่าเป็น V1 V2 อะไรอย่างนี้เรียงไปเลย
ครับ
ขอเชิญอาต้อยดีกว่าครับอาต้อยครับ
ต้อยมาครับ
ต้อยมา
มา
ครับต้อยครับอาต้อยออกจากบ้านต้อยลืมอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ได้ลืมหรอก สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Academy Fantasy พบกับผมครับ ต้อยแอคเนอร์
ต้อยเศรษฐา ผมต้อยแอคเนอร์ด้วย
ต้อยเศรษฐาดำเนินรายการเด็กๆแต่ละคนมีความฝัน ที่ต้องเป็นนักร้องมืออาชีพในวันข้างหน้า
ครับ
ไอ้หนูซีซั่นไหนเนี่ยลูก ฮีโร่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับครับ
เด็กทุกคนอยู่ในบ้าน AF Academy Fantasia ในห้องรับแขกมีกล้องของทีมงานจับภาพน้องๆอยู่
นี่รู้จริง รู้จริง
และในห้องซ้อมดนตรี มีกล้องจากทีมงานจับจ้องน้องๆอยู่
นี่รู้จริงนี่รู้จริงนี่รู้จริง
และกล้องในห้องน้ำ
เป็นของทีมงาน
ของอาต้อย
ติดไว้ในห้องน้ำหญิง
ห้องน้ำชาย
อ้าวตกลงเป็นกระเทยอย่างนี้ล่ะ
อาต้อยคลิปลุกหน่อยฮะ
แล้ววันนี้นะครับเราจะได้รู้ผลกันว่าใครจะเป็นสุดยอดนักล่าฝันในวันนี้และผู้ที่ต้องออกจากบ้าน AF ได้แก่
เอาผมไป
เดี๋ยวใครตายอ่ะ ไปผู้ที่ต้องออกจากบ้านได้แก่วี่ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ คุณจะต้องออกจากบ้านนี้ไป
ไปไหน
อาจะไปไหน
เล่นกล้อง
ขยับมา
ได้แก่ วี น้องโบ ฮะวีหนึ่งครับ
โอ้
โน่นอยู่โน่น อยู่โน่นเกิดเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้นนะครับผม ซึ่งทุกคนต้องออกจากบ้านหลังนี้ไป ผมขอแสดงความเสียใจด้วย
อาศัยด้วยเดี๋ยวครับ บังหน้าฝันนะ
ไปแล้วนะเพื่อน
และผู้ที่ได้เป็นสุดยอด นักล่าสัตว์
รักฝัน ไม่ใช่ครับ
และผู้ที่ได้
เข้าป่าตอนไหน
ตำแหน่งสุดยอดนักล่าฝัน พร้อมรถ โตโยต้าคราว
คราวอะไร
คราวพ่อคราวแม่
รถเก่ามาก
โอ้นักสัง
พร้อมกับกุญแจรถมินิ
มินิคูเปอร์
มินิบัส
เอาไปทำไม
และผู้ที่ได้ชนะเลิศเป็นสุดยอดนักล่าฝันได้แก่ กุ้งมีเจ็ดครับ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยกุ้ง
ขอแสดงความดีใจกับนักล่าฝันทุกท่านด้วย
มีแหนม
เด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กที่ดี มีครับ และผู้ที่จะมอบรางวัลนะครับได้แก่ น้องนัท จากอาคาเดมี่ไฟเซียรุ่นพี่ครับผม
โอ้มาแล้ว
โอ้ย คนละหน้าเลย
อาต้อยเสียเนี่ย อาต้อยจะมอบรางวัลหักอาต้อยเสียเนี่ย
โอ้นี่ถ้วยชนะเลิศ ตัดลูกนิมิตวัดหนองประดู่สองพันเลย
อ๋อมีสองลูกไง
ขอบคุณนะต้อยครับ
ช่วงหน้าครับ
ช่วงหน้า
กลับมาแข่งเกมกันระหว่างทีม AF นะครับแล้วก็ทีมของ Ono Show สีหมูกรอบนี่นะครับกับเกมขี่ม้าท้ากินด่วน
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
ลอง
ตานี้ ตานี้
ตานี้เดี๋ยวเกรงใจน้องบ้าง
ตานี้
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้น้องบ้างตานี้
เฮ้ยเฮ้ย
เริ่มครับ
ไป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 อย่าละครับอย่าละครับ
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ จานไป
ไม่ได้ ไปเฮ้ยอะไรอะไร
ไป ไม่ดี
ได้
ครับ
ใจเย็นใจเย็น
ระวังครับระวังครับ
ระวังระวังระวัง